แดดออกพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดียายจ่อยอีสานฝรั่งสวัสดีค่ะ มายางพี่น้องแดดออกดีดีแต่ว่าหนาว ยายจ่อยกับมายางอันป้าแปรเราแล้วมาหามึง บ้านเพิ่นมันออกนอนแล้วยายบ้านยายจ่อยออกไปสันเด้ จ่อยกับมาเมือง แต่ก็บ่เก็บเพิ่นดอกมาเมืองซื่อ อยู่สวนก็มีอยู่ซ้ำได้กินน่ะเนาะ อืม <coughs> แดดออกดีดีพี่น้องเอ้ยข้างใน แดดคัก แดดย่างสวยงาม <coughs> ว่าท่านเห็นเปเหล่าเกิดอยู่พี่น้อง แสดงว่าคนพ่ท่านออกบ้านยายจ้อยเนี่ย มันสิเป็นอัน ออกไว้มันสิออก ฮัลโหลฮัลโหล my friend thank you very much ฮัลโหลฮัลโหล ว่าท่านเห็นออก บ้านเพิ่นมันเป็นที่ราบเนาะมันก็สิออกไว้อยู่ แต่บ้านยายจ้อยนี่มันออกมันออกอยู่เทิงเขา มาท่านเห็นออกพี่น้อง มาท่านเห็นปงอยู่ ท่านปงก็สิปงอยู่แถวนี่ล่ะ นี่ล่ะแม่นเบิดล่ะนี่เขาลูกเนี่ย เขาลูกนี่แม่นเบิดเป็นแปรเราเบิดพี่น้องเอ้ย อืม มีแต่แปรเรา เมืองต้นไม้นะพี่น้องมันฝนตกคักหลาย ต้นไม้ล้มเป็นเท้าเลย <laughs> นี่ต้นยังไง เออ คักบ่ นี่ บ่เห็นแต่เหล่าพี่น้องว่าท่านเห็น ว่าท่านออกดอก ประมาณสิ้นเดือนออกแน่นอนเต็มนี่ละเขียวเต็มเลยล่ะ กันเพิ่นออกเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นออกมันก็จะออกเต็มนี่ละเขียวเต็มป่าเลยล่ะ คนก็จี มาเก็บกันบัดนี้ ว่าท่านเห็นพี่น้องว่าท่านเห็น ยายจอยมาหายามมึงเห็ดหูหนูด้วยนี่ นี่มันเกิดน้ำต้นอันนี้เนาะ ยามมึงเห็ดหูหนู มาเสียมเห็ดหูหนูออก หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยแดดออกก็เสื่องหนาวให้หนาวขาด หนาวคัก ลมลมลม นี่บ่ค่อยบ่เห็นนี่มันออกน้ำต้นอันนี้ล่ะ เห็ดหูหนูเนาะค่ะเนาะนี่ ยายจอยมายามมึงเห็ดหูหนูอีกมันแดดออกแล้ว แม่นบ่นี่ โอ้ยจนมันเหี่ยวแล้วตัวนี้ ยังเกาป่าหาเห็ดหูหนูพี่น้อง มันต้นไม้ บ้านเพิ่นต้นมันลมต้นใหญ่ปานใดเพิ่นก็บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ปล่อยไว้เห็นบ่ นอนอ่างลางอยู่นี่เออ นอนอ่างลางอยู่นี่ เออ ฝนเศร้าตกมาสามมือแล้วพี่น้องจ้ะ แต่ว่าอากาศหนาววันนี้แดดออก ผู้ใดเขาก็ย่างทุนทานทุนทาน แต่ว่าหนาวเย็นครับพี่น้องเอ้ย ยายจอยก็มาหาหาตาเฮ็ดหูหนูล่ะ ฮัลโหลฮัลโหลคุณวินนี่ วินนี่ฮัลโหล เสียงขึ้นก่อนพี่น้อง อืม เพราะว่า ลืมเอาเสียงขึ้น นี่ทางเล่นสกีเพิ่นนี่พี่น้องนี่ นี่เนาะ ย่ำย่ำย่ำหิมะมันหลายเนี่ย เพิ่นก็เล่นสกีมันก็แล่นสกีลงมานี่แหละพี่น้องจ้า ทางเล่นสกีเนี่ยสกีน้ำแข็ง อืม หมองนี้เป็นสนามสกีแล้วพี่น้องนี่เพิ่นก็แล่นน้ำหมองนี่ล่ะ กันหิมะมันลงหลายๆเนาะ แต่ปีนี้หิมะบ่ลงพี่น้องบ่เห็น เห็นแต่น้ำแข็งลงสองเทีย หิมะบ่ทันได้ลงอยู่ อืมกะสิเข้าหน้าฮ้อนแล้วล่ะ เดือนหน้านี่ก็ฮ้อนแล้วพี่น้อง ผักธรรมชาติก็เริ่มป่งเริ่มออก <coughs> ผู้เพิ่นเคยเก็บกินมันก็เก็บกินนะผักธรรมชาติเนาะ จังอันกระเทียมป่าจังซี้ หอมป่าจังซี้ เพิ่นก็พากันมาเก็บเอา ไอ้จอยกะ มามัง ไปป่าเห็ดพี่น้องป่าเห็ดอยู่ ฝากทางพูนทางเขาทางนั้นแต่ว่าเขาลูกเดียวกันนี่ล่ะ ว่าว่ามาเมือง กระเทียมป่ามันบ่ออกมันบ่ทันได้ออก บ้านเห็นอันทางอื่นเขาเก็บเอานอมันแหมนอน้อยๆแหม จักว่าเก็บมาหยังมันบ่ทันใหญ่ก็เก็บเพิ่นมา โอ้ยเนาะ มันว่ามันเป็นนอน้อยๆอยู่พากันไปขุดเอาอยู่ว่าซั่นจะมันเอามาเฮ็ดอีหยังไอ้จอยจมซะก่อนเถอะ ทั้งหลายเพิ่นอยากให้มันแผ่นี่ไปขุดเอานอน้อยๆมามันก็ตายตัวพี่น้องเอ้ย คนบ้านเฮานี่ล่ะคนไทยนี่ได้กินนี่หยังกินแบบว่า บ่หนหูจักอันอนุรักษ์ เห็นว่าเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปเก็บว่าซั่นบ่ว่าอนุรักษ์มันไว้จักเม็ด เออ ยายจอยนี่บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อยายจอยให้อยากให้เพิ่นหลายๆอนุรักษ์กันตามธรรมชาติให้เพิ่น อยู่กับธรรมชาติ เอาไปก็เอาไปแต่พ่อกินกำสองกำ เออ ยายจอยบ่อัน มาขุดเอาแต่มันน้อยๆเด้อ จมให้คนอื่นเพิ่นก่อน ยายจอยเห็นเพิ่นเนาะ เป็นตอน้อยๆพ่อนั่นขึ้นนี่คือจังยอดหญ้านี่ แล้วไปขุดไปเก็บเอาเพิ่นมากินนี่ว่าซั่น กระเทียมป่านั่น โอ้ยเฮ็ดขายหน้าคนไทยเขาสิว่ากินอิหยังกิบหายไว้บอด ยายจอยจมโลดแล้ว ยายจอยว่ามันคนอันนั่นเนาะ อืม โอ้ เด็กน้อยเขามาเล่นพี่น้องเขาขนฟืนว่านั่นน้ำ
Une petite en
เออ <laughs> เฮ็ดเป็นซุ่มเนาะเด็กน้อยนักเรียนเพิ่นเฮ็ดเป็นซุ่มเพิ่นมานี่ เออ บัดนี้ขนมาห้องน้ำ นี่ น้ำอันนี้มันมีเบิดปีเบิดชาติเด้พี่น้องน้ำหม่องเนี่ย น้ำจากธรรมชาติ พากันเก็บอยู่ว่าซั่นเออเห็ดก็ว่าว่าปะปากสยามดอกเห็ดมันหลายเนาะ ตะแปรเรานี่แหม จักว่าเพิ่นเก็บไปหยังกะดอกกะแด่ โน่น้อยๆอยู่ก็ไปเก็บเอาเพิ่นนะจ้อยละเงือดไหล เออเห็นเป็นบายไงๆไปเก็บเอาปากสยามดอก นี่เพิ่นน้อยๆอยู่ก็ไปขุดเอาเพิ่นมา ใจจมจมให้คนที่ว่าอั่น ไปเก็บอันกระเทียมป่าเด้อพี่น้อง อืม ถ้าไปเก็บเพิ่นอีหยังตั้งหัวปีกะดอกกะแด่ เออ ข่อยนี่บ่เก็บเด้อเก็บมาหยังมันบ่เป็นสิแซ่บเกินปานนั้นหึ้นก็หึ้นคาก็คา อืม กินก็บ่เห็นว่ามันสิแซ่บ เออเอาใบสองใบสามใบ มาใส่สลัดก็คืออยู่ คือว่าน่ะเนาะพี่น้องคนบ่คือกัน คนผู้หนึ่งก็จังอนุรักษ์ยายจอยเป็นคนมักปลูกมักฝัง ยายจอยก็เลยบ่อยากเก็บอย่างนั้นเพิ่นอยากอนุรักษ์เพิ่นไว้ อยู่สวนยายจอยก็บ่อึดพี่น้องแปรเราน่ะ แต่ยายจอยขุดถิ่ม มันแพร่ เพราะยายจอยบ่กินจักเทื่อเนาะ บ่ค่อยกินบัดนี้มันดอกเพิ่นโลนมาดอกก็เต็มอยู่บัดนี้ มันป่าบ้านเพิ่น ป่าหมู่บ้านนี่พี่น้อง อันนี้เป็นทางจักรยานเรนเจอร์เลยพี่น้อง จักรยานเสือภูเขา หน้าฮ้อนมันก็สินี่ล่ะ เพิ่นก็สิขี่มานี่ล่ะ อืมขี่แข่งกันเนาะค่ะเนาะ จักรยานเสือภูเขาเด้อพี่น้องสนามมองนี่เป็นสนามแข่งกีฬา เสือภูเขาเด้อจักรยานเสือภูเขาเด้อพี่น้องเด้อนี่ จักรยานนี่หยัง อันได้เจอได้เจอ <laughs> จอยกับฟังเบาบ่เป็นเนาะ บรรยากาศดีดีบ้านยายจอย มองหันว่าพวกเนี้ยว่าไอซ์นะ เย็ดวาซะ ฝนเศร้าตกแล้วก็เศร้าเป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้องเป็นน้ำ อืม อืม เป็นน้ำหงแล้ว ยายจอยสิยัง ไปนี่ยักน้อยมีปลาเห็ดหูหนู สิไปหามึงเห็ดหูหนูพี่น้อง นึงเนี่ย นี่นะต้นไม้มันโคนยายจอยตื่นเนาะ ยายจอยย่านเนาะพี่น้องนี่แม่ต้นนี้ ยายจอยบ่กล้าเข้ามาผู้เดียวดิ ตาพ่อใหญ่บ่มานำยายจอยมาดิ เออ ต้นไม้มันมันหลายแล้วมันมันนะ มันโคนลงมึงนะ เออ มันหัดก็ เสเกกับมัก มันหัด อืม อืม ยังออกกำลังกายจักหน่อย แดดดีแดดดีวันนี้ ถ้าแดดออกเราก็ออกเดินเนาะพี่น้อง อยู่แต่ในบ้านหลายมันอุดอู้ เออ ไอ้จอยว่ามักอยู่ในบ้านดอกขนาฮ้อนนี่ออกแต่ข้างนอกบ้าน หน้าฮ้อนนี่ห้องบ่เข้าในบ้านจักเสียยายจอยอยู่แต่ในสวน ล่างเทียนอนอยู่สวนพี่น้อง <laughs> เอาผ้าห่มมาหยังมาลงมานอนเลยยายจอยเนี่ย นอนอยู่สวนเลย น่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งยายจอยยังขึ้นไปเนาะหน้าฮ้อน เที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะท่านในมืดดิพี่น้องจ๋ายังแดดเห็นยังเห็นตะเวนอยู่เด้ อืม จังขึ้นบอน นี่สิแล้ว นี่ปีกายออกหลายหลายเห็ดหูหนูงางานนี่เนาะต้นเนี่ย ปีนี้บ่ออกพี่น้องนี่ เห็ดหูหนูสิยายจอยมาเก็บเนาะ ออกหลายหลายเนี่ย ปีนี้บ่เห็น โอ้เขาตัดออกแล้ว <laughs> มันขวางทางเห็นว่ามันลม เขาตัดออกเลยพี่น้องมันลมลงมาใส่ทาง เออ เพิ่นเลยตัดออกเลยบัดนี้ ทางจักรยานนี่พี่น้องเนี่ย จักรยานเสือภูเขา มันก็ดิขี่แข่งกันว่านี่ล่ะจักรยานเสือภูเขา อืม ก็จะปล่อยกันเนาะ ปล่อยเป็นขั้นๆลงมาพี่น้อง เริ่มต้นจากจุดทางพุ่นละมองถึงสนามบิน สนามบินอยู่ทางเทิงเลยพี่น้องเด้อ สนามบินที่ยายจอยมา เพิ่นก็ทายเพิ่นก็ปล่อยมาจากทางสนามบินก็ปล่อยมาลงมานี่ ลงมาหอดนี่เนาะ แล้วก็ขี่อ้อมหมู่บ้านพี่น้องขี่อ้อมขอบสระไปนี่ล่ะ เออ จักรยานภูเขาเป็นกีฬา ยามหน้าร้อนเพิ่นจัดจัดกีฬาเนาะค่ะเนาะ คนกับเมืองเต็มอยู่พี่น้องเลย ยามจัดแล้วแต่ว่าปีนี้ปีกายปีกายเพิ่นบ่จัดเพราะว่า อันสนามบินเพิ่นจัดงานเนาะ เพิ่นเอาบินเอาเครื่องบินมาบินนะ ปีกายเนี่ย บัดนี้ เพิ่นเลยบ่ได้จัดอันจักรยานอันเสือภูเขา <coughs> เลยบ่ได้เมืองเพิ่น โอ้ยต้นไม้มีแต่งามๆ แต่ว่าโคนก็หลายพี่น้องเอ้ย เอาไปยังบัดนี้ ก็บ่ย่างมานำกัน ขอบคุณนะค่ะเด้อขอบคุณ ดวงตาสวรรค์ขอบคุณ เพื่อนเพื่อน ยายจ้อยก็ขึ้นไปแล้วพี่น้อง อืม เพื่อนเพื่อนมาให้กำลังใจยายจ้อยก็ขอบคุณ เพื่อนเพื่อนบ่มาให้กำลังใจยายจ้อยก็ขอบคุณคือเก่าล่ะ มีแต่คำว่าขอบคุณแต่ละคนบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ อืม บ่ว่ากัน อืม มามาย่าง พ่อใหญ่คือซาแต่ มันสิฮอดป่าเห็ดง่ายบ่ย่างซาปานนั้น <laughs> มันก็บ่ไกลดอกนี่ขวมไปนี่แหละพี่น้องจักหน่อยก็ฮอดแล้วป่าเห็ด ป่าเห็ดหูหนูอืม คันให้ข่อยมาผู้เดียวข่อยก็บ่มาเด้ <laughs> ตื่นป่าพี่น้องตื่นป่า <coughs> มาผู้เดียวว่าเขามานั่นปานนี้ดอกแต่ว่าคนก็หลายคนก็ย่างหลาย นี่คนที่ย่างอ้อมสานี่หลายพี่น้อง สาข้างล่างน่ะเนาะ อืม สาข้างล่างคนที่ย่างหลาย อืม โอ้ยเนาะ เคยหอดไปยางไว้ไว้ในเปียงอันที่ยางซ่าแต่ มีอัน <laughs> มีไม้ค้ำไม้เดียวยางไปว่าเปลี่ยนพ่อใหญ่ <laughs> ยายจอยเอาไม้เพิ่นมาไม้หนึ่ง ยายจอยบ่ได้เอาไม้เดินมาลืม ยายจอยออกมาก่อนเล่าเนาะ อืม ลืม ปูจงปูจงสวัสดีครับยายพะนะ มื้อนี้แดดดีปูจงเนี่ย เลยออกพายาง ที่ไปเมืองเห็ดหูหนูเนี่ยป้าข้างนาเนี่ย ออกมายางแต่ว่าหนาวลมลม เขาป่าอีกแล้วยายจอย เขาป่าตัวคนอยู่กับป่าเนาะ ทางป่านี่นี่ เป็นทางดีบ่บ้านเพิ่นบ่ ขี่จักรยานนี่ตึกดึกดึกเลยจักรยานอันนั้น จักรยานเรนเจอร์น่ะเนาะ เออต้นไม้บ้านเพิ่น เขาป่าเขาป่า จักหน่อยกับแม่บ้านออกพาพ่อใหญ่ออกมายางพากันมายาง ยางมึงเห็ดน้ำขันมันพ่อขันพ่อเอาขันมันพ่อก็บ่เอาดอก เห็ดหูหนู อืมป่าทางนานั่น บ้านเฮาก็ลมแห้งลมแห้งลมนี่อยู่นี่ก็ลมแล้วนี่ หนาวแดดออกหนาวแล้วก็ลม ขึ้นมึงต้องข่อยใส่หมวกอันนี้มามึงเนี่ย ข่อยใส่หมวกอันนี้มามันทอเขาหู้ยังวะเนี่ย พ่อแกบอกเย็นหัวสวยๆอยู่นี่ <laughs> โอ้ยแต่มันข่อยบ่ใส่หมวกมามันเต็มที่มันหูเย็นนะวะอือนี่แค่นี้ข่อยใส่หมวกมาแต่ว่านั้นมันยังลงเข้าหูอันเข้าหูมันได้อยู่นี่ มันก็เลยบ่อุ่นปานใด ข่อยนึกว่ามันสิบ่หนาวเนาะก็เห็นแต่แดดอืม เห็นแต่แดดแล้วมันสิบ่หนาวปานนี้นะ ที่ไหนได้เอ้ยแดดคักหนาวคัก แดด แจ้งจางปางมึงเนี่ย เออ โอ้มื้อนี้วันเสาร์เนาะคนตัดฟืนพี่น้องเสียงเครื่องคนตัดฟืน พูนอยู่ป่าพุ่นป่าทางเทิงพุ่น แต่ป่านี่เพิ่นบ่ให้ตัดแล้วพี่น้องเซาให้ตัดแล้วนี่เห็นบ่มันพอดีแล้วมันมันได้จังหวะแล้ว อืม เขาตาป่าล่ะปู่จงข่อยนั่นน่ะข่อยเป็นคนบ้านป่า อยู่กับป่ากับเขา มาอยู่เมืองนอกก็แพ้ละหังอยู่แตะป่าตะดง อืม บ่ได้อยู่ในหมอกในเมืองนำเขาดอก อยู่ในหมอกในเมืองก็บ่อยากอยู่ดอกอยู่ในเมืองอันนั้นเสียแต่เงิน โอ้ยมันเฮ็ดอ่ะ เอ้ยมันอัน เพิ่นอันหิมะเพิ่นลงแล้วเนาะ หิมะเพิ่นอันละลายเบิดแล้วบัดนี้เฮ็ด <laughs> เฮ็ด โอ้ยแต่ว่าก็ยังแกนยังเป็นน้ำแข็งแขนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อืม คักขนาด แม่นขับเมื่อวานนี่ หนาวว่าซั่นว่า <laughs> ทางข่อย ทางข่อยอีกเดือนหน้ากันฮ้อนดอก ของข่อยน่ะเดือนมีนาก็เริ่มฮ้อนแล้ว เดือนมีนาก็เริ่มอยู่ข้างล่างแล้วออกมาเล่นข้างล่างแล้วเดือนเดือนมีนาแต่วันนี้ เดือนนี้ออกมาท่านใดดอกมันยังหนาวอยู่ <laughs> อืม เดือนหน้าก็ลงมาอยู่สวนนอนเล่นอยู่สวนแล้ว อืม เดือนนี้ว่าท่านนั่นดอกยังอากาศยังหนาวอยู่ ขอบคุณเด้อปู่จงขอบคุณที่มาให้กำลังใจยายจอย ยายจอยเขาป่ามาหาเห็ดหูหนูเนี่ยเนี่ยนี่ละนี่ละเห็ดหูป่าเห็ดหูหนูล่ะเนี่ย เริ่มเข้าหาเนี่ยเนี่ย มันสิออกว่าปีเนี่ย แต่ว่าตอนที่มาลงยายจอยมายายจอยก็ได้หลายอยู่ได้ถุงกระแรงบักไงอยู่ ตอนที่ว่ายายจอยมาอันนั้นน่ะแต่ว่ายายจอยหังบ่ได้เฮ็ดคลิปลง ยายจอยเฮ็ดคลิปลงนั่นทางไปสวน อันนี้ป่าหมู่บ้านเนาะ นี่ล่ะมันเกิดอยู่จังซี่ล่ะเห็ดหูหนู มันมีบ่นี่ อืม พ่อได้เก็บบ่มันสิออกพ่อได้เก็บบ่ เออได้สิบหกนาทีแล้วอีกสี่นาทียายจอยก็ลงดอกยายจอยสิย่างหาเห็ด อืม ย่างหาเห็ดพี่น้องนี่เห็ดหูหนูมันเกิดน้ำต้นน่ะ เนี่ยต้นน้อยๆน่ะ นี่ มันสิเกิดน้ำเงาน้ำต้นมันเลย เมืองก่อน ปีนี้มันจะออกไหม แต่มันออกมันก็ ออกเต็มเลยดิมีแต่ดอกใหญ่ๆปีกายนี่ยายจอยมาเก็บเนาะ ปีกายยายจอยมาเก็บกับพ่อได้อยู่ดอกใหญ่ๆอยู่ วางอันหิมะวางน้ำแข็งลงมาหันก็มาได้ก็ได้อยู่เด้ล่ะแต่ว่าได้อยู่ทางเทิงบุญได้อยู่ส่วนทางเทิงบุญ ส่วนทางนี้ยายจอยว่าท่านได้ลงมาเก็บยายจอยก็เลยย่างเข้ามาเมืองใหม่ เออ ได้บ่ หามันกันนะ เป็นเขาล่ะพ่อใหญ่จงเอ้ย เก็บเก็บพอนะเก็บจังไหนมาหอดมันได้พ่ออยู่ เก็บว่าเก็บว่าอีสานก่อน ว่าท่านได้เห็นอยู่เนี่ย ย่างเข้ามา เนี่ยมันจะเกิดน้ำต้นน่ะนี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เนี่ยมันตายมันจะเกิดน้ำมันสิล่ะ อืม เห็นต้นอันนี้ลีไส้ลีไส้โลดเนี่ยเนี่ย ย่างออกจากบาทเกิน นั่งย่างจากบึด อืม แต่ว่าทางเทิงนั่นมีอยู่ทางเทิงยายจอยเก็บมาแล้วเนาะ ยายจอยเลยย่างเอามึงทางล่างว่ามันสิออกบ่นะ อืม หาหยังเนาะว่าท่านว่า <laughs> นี่นี่ ข่อยหาเห็ดหูหนูยังวะห้วย ข่อยมาหาเก็บเห็ดหูหนูยังวะ เออ เนี่ยมันเกิดน้ำต้นน่ะเนี่ย ทางบ้านเจ้าตัวหังสิหลายบ้านเจ้านั่นนี่ บ้านเจ้าต้นน่ะนี่หลายเนี่ย มันเกิดน้ำต้นน่ะนี่หลายเห็ดหูหนู บ้านเจ้าต้นป้าหน่อยๆเห็นไหม น้ำคางสวนคางหยังเห็นไหม สวัสดีครับ เกว่าพะนะว่าปู่จงว่า มาหาเห็ดเนี่ยว่าเฮ้ย มันบ่เห็นอยู่นี่นั่นนี่พ่ออยู่นี่ คือว่าเกิด เนี่ยมันเกิดน้ำต้นนั่นสิ เห็นหูหนูนี่เห็นบ่ต้นมันตายเต็มอยู่นี่ มันคือบ่ออกสันนี่ เออ หาอยู่นี่ล่ะ เอาไปทำงานเต็มหมดนี่นี่ เถึงมาเมืองต้นแปรเรามันบ่ทันออกอยู่แปรเราน่ะ ก็เห็นแตะหมอนหมองอื่นเพิ่นออกเพราะเป็นตอนี่พากันไปเก็บเอาอยู่ว่าซั่นจักว่าเก็บมันมาเห็นหยัง อืมนี่ ต้นเห็ดหูหนูออกพี่น้องมันยังบ่เห็นนี่ แต่ว่าเพิ่นเก็บมาหยังแต่หัวปีไข่เป็นนอหน่อยๆอยู่ก็ไปเก็บเพิ่นมาแม่นี่ข่อยละงืดหลาย คนจังไหนไปหาเก็บข่อยจมยังวะ ข่อยย่านมันสูญพันธุ์ ต้นน้อยๆก็ไปเก็บเอามันมานั่น เว้ย อืมเห็นบ่เขาจับมา อันไปเอาแปรเราอยู่เทิงเขาไหมพี่น้องเพิ่นออกข่าว เอามาร้อยกิโล เอาแตะแปรเรามาไหม เดี๋ยวมาขายไหมพี่น้องเอามาช้ำขายไหม เฮ้ยเขาเลยถูกตำรวจจับแล้วไปเอาแปรเราอยู่ป่าธรรมชาติของเพิ่นมาขายเนาะ บ่ได้ไปไสดอก <laughs> ยาย หยุดงานสองมือเออพูดมันมีหลานเอาหลานซะตัว อืมเจอเพิ่นคักซะ ยากแต่น้ำหลานน่ะอืม ยากคักเนาะกับหลานน่ะ เออ หลานน้อยเพิ่นสองคนพี่น้อง อืมในยี่สิบนาทีแล้วเด้อบัดนี้สิลงเด้อพี่น้องเอ้ยบานนี่ พอแล้วล่ะขอบคุณนั่นคุณสกุลวงศ์หรือมณีศรีขอรภูมิ ปูโจงกับเกว่า ขอบคุณค่ะลงแล้วพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ